so bye and hi help. welcome to my kitchen and now today i'm gonna show you how to, to make, make noodles. okay and what do you have red, over here a red a bag of powder and you need one and a blue powder and you only need one and so. was it this and hot water, hot water. be careful hot water okay so make sure you need 1000 ml it, so make sure you have your um so make sure you have your your mom, mom or your dad come to help, help you, you yeah so, okay now you start oh cool. yeah. <laughs> see Okay, mix good. mix it. Mix it's good. Okay, mix it, mix this. Mix as well, okay. Okay, now you are done or what? Not yet. Yeah. Hi. So my mom just now. We have to mix it up like this with the hot huh? water and make them the sticky like this, right? And make it hot. Okay, now I got. I know. <laughs> so I come get her. Okay. okay. ม่วยนะ My hand is h โค้งไเลยานแล้วอ้โหโอเค now we are done now time to put it in the machine f r s t n นา o แล้วแล้วมันย่อมาเป็นแนวนี้ แลต่จะน้อยเพราเขาก็สิม,มาลิ่งลิ่งแล้วเขาเขาก็สิม,มาซอยเป็นเส้นเลยวิอาบ์ันนี้พวกเขาเห็นให้มันแปะเนาะเฮฟเซนทั้งเป๊ะการักไว้พยายามให้มันแปะสม่ำเสมอกันเนาะอ่ะโอเคอันที่เฮ็ดโอเคชาร์นดีไซน์เนะ มันเจ้าห้องรู้สึกว่ามันติดไม้เขาก็เอาแป้งแป้งสิงคโปร์มาลูบมาลูบให้มันมืดอีกนอกให้มันติดนอนเขาก็ลิงอีกให้มันสม่ำเสมอกันโอเคมองได้ที่ว่าเขาองรู้สึกว่ามันนุ่นๆเขาก็ลิงอีกโอเค now we are <Okay>. done see and the last s a long one see saw it see make ละกั you know the same โอเค now we gonna go cut a m o t video o n e And now we're done mm, doing the noodles. It looks like hair. ตอนนี้เขาเปียกพวกเฮาก็แล้วเนาะเขาเปียกเสียของพวกเฮาก็แล้วละมันจะออกมาเป็นแบบนี้พวกเฮาซอยแล้วเนาะถ้าผู้ใดอยากฮู้ว่าเฮ็ดแนวใดหรือว่าอยากให้เฮ็ดอ่าเดอวิดีโอโตเต็มหมดเลยนะก คอมเมนต์มาเนาะบอกเลย่าิเฮทดให้อันนี้ให้อันทาลูกเฮ็ดซซื้อแล้วก็ป้าติดตามวิดีโอของลูกเขาเลเนาะของลูกแล้วก็ป้ากกดไลค์กดแชร์กดว่าซับสไครเออกดติดตามเนาะเพราะว่านี่เขาหาลูกเขาเพ็ดซิซื้อแล้วลูกเขาอยากเพ็ดวิดีโอเขาก็หาลูกเขาเพ็ดอันนี้มันจะเป็นแบบนี้เลยวิดีเขาเปียกแซมเขาซอยแล้วเช็แ่แล้วแล้วก็ออกมาเป็นแบบนี้เนาะหวังว่าพวกทุกคนกับคงจะมา พอนีอเราไปจะมาใส่ใส่กัปน่ะคือหอบจอยอยู่ไรอยู่แฮอยู่ไรเก๊ะ Yeah I wanna get this hairstyle ฝากติดตามวิดีโอของลูกของเขาของพระเจ้าได้เนาะัสามคนตั้งใจหลายเดี๋ยวนี้ <laughs> ไม่เห็นแม่เห็นอย่างเห็นแม่เห็นอาหารอย่างโี้โยเขาพากันเลน่นเอาจากวิดีโอมามารีคอร์ด <laughs> ไมีอย่างซื้อวิดีโอซื้อว่า you r YouTube c h a n now Forever Asian ฮะ my my channel no um the one Timmy's Tommy's for Forever recording yeah yeah Forever recording subscribe to me this could be your new wig เฟล่าว่าเมียทุกสิ่งทุกอย่างนี้เพื่อนแบบรีคอร์ดเพื่อนเอาหลงเสหรอ Forever r e c o r d this looks l k e o u r hair o u h a o h เนเปียกให้ก yep. ินเพนยากรีคอร์ก็โอเคารีคอร์แต่ันเฮาก็ตัดวิดีโอบางบางอนอเพราะว่า้าจะให้เฮดหมดหมดโตที่ว่าเฮ็ดให้มันแล้วมันก็วิดีโอมันจะยาวเาก็ตัดออกบางบางโถ้าอยากฮู้วิธีเฮ็ดว่ายังให้เฮาเฮ็ดวิดีโอต่อใหม่ก็คอมเมนต์ บอกได้เลยโอเคลิมิซี่ It <c oughs> looks like you have short h a i ี่เขาจับใส่กับหน่อยมัก็จับเป็นอยงนี้นี่เขาก็แล้วเนาะอันก็รู้เดสอันก็รู้ตัวจุ พักห้องเลยว่าเส้นกระเพียกของพวกเฮานี่ยันเหนียวนุ่มแล้วก็บ่กข้าเข้าจะเก็บไปกินดุเขากขาวลาสาบนเอาเข้าเข้าซองแข็งไปกินเลยได้ก็ได้กูสวยนี่ก็ได้เนาะ เดนาเป็นมามี่เป็นทุกคนส้อยขึนน้นเพาเป็นขนซอยมามี <What? S 1> ส่สิแล้วละเป็นอนี้นเนาะเปรียกเนาเส้นมันจะเป็นอย่างซี้กลมงามดีโบย่ายโบน้อยเส้นประมาณกลางๆโอเคสยเจ้าของงานเ <like> จ้าของูู้เนี่ยบอยู่ไกล like it ปาติดตามบขึ้นเด้อ Ok, bye. Bye. See you. What's that? See you next, next video. Mua!